นะคะ วันนี้นะคะวิชาภาษาอังกฤษหลักนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสีแล้วก็เรื่องของอวัยวะนะคะ อวัยวะบนใบหน้าแล้วก็สีเอามาผสมกันนะคะ ก็อย่างเช่น มีผมสีดำ มีตาสีฟ้า มีตาสีดำอะไรอย่างนี้นะคะ มีจมูกเล็ก จมูกใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่เรามาเรียนรู้เรื่องสีก่อน เป็นการทบทวนเนาะ เพราะว่าครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนเรียนรู้ไปแล้วตอนอยู่ป.1 เนาะคำว่าสีภาษาอังกฤษก็คือ color นะคะ เขียนได้สองแบบนะคะ color นะคะ แบบนี้ก็ได้ก็แปลว่าสีเหมือนกัน หรือเขียนแบบนี้ก็ถูกเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนเราเขียนแบบนี้มา ไม่ใช่ว่าเพื่อนผิดนะ ถูกเหมือนกันนะคะ นักเรียนเขียนได้สองแบบนะคะ color นะคะ อ่านออกเสียงเหมือนกันด้วย แต่เขียนไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะคะ อ่ะโอเค มาดูสีที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้กันนะคะ ก็คือ basic ค่ะ พื้นฐานเลย สีพื้นฐานที่เราต้องเรียนรู้กันนะคะคำแรก red red R E D red สี มีสีให้แล้วเนาะ สีแดง blue blue B L U E blue blue สีฟ้า ต่อไป pink pink P I N K pink pink สีชมพูนะคะ ต่อไป yellow yellow นะคะ Y E L L O W นะคะ yellow สีเหลืองนะคะ ต่อไป brown brown B R O W N brown สีน้ำตาลนะคะ ต่อไป purple purple P U R P L E purple สีม่วงนะคะ ต่อไป black black B L A C K black สีดำนั่นเองนะคะ ต่อไป white white สีขาวนะคะ W H I T E white สีขาวนะคะ ต่อไป green green G R E E N green สีเขียวนะคะอ่ะ เห็นไหมคะว่าอย่างเช่นตัว e เนี่ยมี 2 ตัวเนาะ เราสามารถเวลาสะกดคำเนี่ย เราสามารถอ่านว่า e e หรือ double e เหมือนกัน ได้ทั้งสองเลยนะคะ จะอ่านว่า double e ก็ได้ หรือว่า e e สองรอบก็ได้นะคะ เวลาสะกดคำเนาะ อ่ะ ต่อไป orange orange นะคะ O R A N G E orange สีส้มนะคะ อันนี้ก็คือสีพื้นฐานที่นักเรียนเคยเรียนกันแล้วเนาะ อ่ะ มาดูต่อไปจะเป็น part ของ <coughs> face นะคะ face ก็คือ face F A C E face ก็คือหน้าของเรานั่นเองนะ อ่ะ มาดูว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง อันนี้ไม่รู้ว่านักเรียนเคยเรียนแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเคยเรียนแล้วก็จะเป็นการทบทวนนะ คำแรก hair hair H A I R hair hair แปลว่า ผมนะคะ ต่อไป nose nose N O S E nose nose นะคะ nose ต่อไป mouth mouth นะคะ M O U T H mouth นะคะ mouth แปลว่าปากนั่นเอง ต่อไป ears ears นะคะ E A R S ears นะคะ ถ้าชี้ไปทั้งสองข้างก็จะมีการเติม s แต่ถ้าชี้แค่หนึ่ง ears ก็ไม่ต้องมีการเติม s นะคะ ears แปลว่าหูนั่นเองนะ ต่อไป eyes eyes นะคะ E Y E S มีการเติม s ก็คือชี้ไปทั้งสองข้างใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าไม่เติม s ก็ตา ชี้ไปแค่ตาแค่หนึ่งข้างค่ะ eyes แปลว่าตา นั่นเองเนาะ อ่ะ มาดูประโยคที่เราจะเรียนรู้กัน เช่น ฉันจะบอกว่าฉันเนี่ยมีผมสีน้ำตาล ผู้ชายคนนี้นะคะ เขามีผมสีน้ำตาลนะคะ เขาก็บอกว่า I have got brown hair. I have got brown hair. หรือนักเรียนมีผมสีดำ หรือครูมีผมสีดำครูก็จะว่า I have got Black hair ซึ่งครูสอนไปแล้วเนาะว่าสีดำภาษาอังกฤษคือ black สี เอ้ย ผมภาษาอังกฤษก็คือ hair ใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้าเกิด have got แปลว่ามีนะคะนักเรียน have got นะคะสองคำนี้แปลว่ามีนะคะ I have got brown hair ฉันมีผมสีน้ำตาล หรือ I have got blue hair ฉันมีผมสีฟ้า หรือ I have got yellow hair ฉันมีผมสีเหลืองนั่นเองนะคะ หรืออีกคำหนึ่ง I have got blonde hair ก็คือฉันมีผมสีบลอนด์อะไรอย่างนี้นะคะ และเราสามารถเขียนในรูปย่อได้ว่า I've นะคะ I've นะคะคำนี้นะคะ ก็ย่อมาจากคำว่า have นะคะ I've นะคะ อ่านแบบนี้นะคะ I've got brown hair นะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่รูปย่อก็ have เขียน have ให้เต็มเลยนะคะ ถ้าเกิดรูปย่อก็มีลูกน้ำข้างบนแล้วก็เขียนแค่ v กับ e นะคะ อันนี้รูปย่อนะคะนักเรียน I've got brown hair นะคะ หรือ I've got blue hair I've got black hair I've got blonde hair ก็ว่าไปสีขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วยอวัยวะนะคะ สีแล้วก็ผมนะคะ หรือตา เราจะบอกว่าฉันมีตาสีดำ I've got black eyes I've got blue eyes สีขึ้นก่อนแล้วตามด้วยอวัยวะนะคะ I've got อะไรดี ตาสีอะไรดี ตาสีชมพู pink eyes นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ อ่ะ โอเค อันนี้คือประโยคที่เราจะใช้กันนะคะ ประโยคที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ก่อนที่จะเรียนรู้ประโยคเราก็ต้องมีคำศัพท์ก่อนใช่ไหมคำศัพท์สีแล้วก็คำศัพท์อวัยวะบนใบหน้านะคะ อ่ะมาดูอันนี้ในหนังสือนะคะ ในหนังสือเนี่ย เด็กกลุ่มนี้นะคะเขาก็กำลังคุยกันนะคะอ่ะอย่างเช่นผู้ชายคนนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้เขาพูดถึงตัวเอง ดังนั้นเขาก็เลยใช้คำว่า I ใช่ไหมคะ I've got blonde hair and blue eyes แปลว่าอะไรเอ่ย I've got blonde hair and blue eyes นะคะ I ก็คือพูดถึงตัวฉันใช่ไหมคะ ฉันทำไมมีผมสี blonde and แปลว่าและ and blue eyes blue eyes blue แปลว่าสีฟ้า eyes แปลว่าตาใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเด็กผู้ชายคนนี้กำลังพูดว่าฉันเนี่ยมีผมสีบลอนด์และก็มีตาสีฟ้าถูกไหม ตาเขาเป็นสีฟ้าแล้วก็ผมเขาเป็นสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ อ่ะและเขากำลังจะบรรยายเกี่ยวกับเพื่อนของเขา ซึ่งเพื่อนคนนี้เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เขาจะบรรยายลักษณะของเพื่อนเขาบ้าง ดังนั้นเขาจะพูดคำว่า I ไหม เขาก็จะไม่พูดคำว่า I ใช่ไหมคะ เพราะว่า I เนี่ยแปลว่าตัวฉัน แต่เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะ มีผมสีน้ำตาล มีตาสีดำอะไรอย่างเงี้ยคำว่าผู้หญิงเขาผู้หญิงภาษาอังกฤษก็คือ she ใช่ไหมคะ she นะคะ she นะคะอ่ะ she's นะคะ เราจะตามด้วย has เมื่อกี้ตามด้วย have have ใช่ไหมคะ แต่ถ้า she กับ he เนี่ยเราจะตามด้วย has ก็คืออ่ะ has นะคะ ก็คือคำนี้ has she has นะคะ อันนี้นะคะย่อมาจากคำว่า has นี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะย่อมาจากคำว่าทำไม เขียนยากนะคะนักเรียน ย่อมาจากคำนี้นะคะ have อันนี้นะ ส่วน s ย่อมาจากคำว่า has นะคะคำนามเอกพจน์นะคะ เราจะตามด้วย has นะคะ ส่วนคำนามพหูพจน์แล้วก็ I นะคะ เราจะตามด้วย have นะคะ ก็คือตัวย่อคือ ve นั่นเอง ส่วน has ตัวย่อก็คือ s นะคะ ก็คือมีความหมายเหมือนกันค่ะ แปลว่ามีเหมือนกัน แต่แค่เราจะแยกใช้ก็คือคำนามเอกพจน์เราใช้ have คำนามพหูพจน์ เอ้ยคำนามพหูพจน์เราใช้ have คำนามเอกพจน์เราใช้ has she และ he เป็นคำนามเอกพจน์ดังนั้นเราก็เลยใช้ has นะคะ หรือเราจะพูดถึงชื่อคนหนึ่งคนก็ใช้ has เหมือนกันเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือ she's got brown hair and green eyes แปลว่าอะไรเอ่ย She's got brown hair and green eyes หล่อนเนี่ยทำไมคะ มีผมสี brown brown สีน้ำตาล และมีตาสี green สีเขียวนั่นเองดูตาเขา อันนี้ก็คือ ตัวอย่างในหนังสือนะคะ ต่อไปผู้หญิงคนนี้พูดถึงผู้ชายคนนี้บ้าง ทำไมถึงรู้ว่าพูดถึงผู้ชายคนนี้ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นต้นด้วย I ถ้าเกิดเขาจะพูดถึงตัวเองก็ต้องขึ้นต้นด้วย I ใช่ไหมคะ ฉันมีผมสีอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ อันนี้ขึ้นต้นด้วย he he's ก็ต้องตามด้วย has ใช่ไหมคะ หรือรูปย่อคือ s นะคะ he's he's นะคะอ่ะ got black hair and brown eyes แปลว่าอะไรเอ่ย He's got black hair and brown eyes นะคะ ผู้ชายคนนี้ทำไมคะ black hair มีผมสี black สีดำใช่ไหมคะ and brown eyes ก็คือและมีตาสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างในหนังสือนะคะ เพราะว่าจะหารูปภาพข้างนอกจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องไปหาตาที่มันเป็นสีนี้แล้วก็ผมสีนี้นะคะ โอเค ต่อไป อ่ะ หมดแล้วนะ มาดูแบบฝึกหัดกัน ค่ะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 27 นะคะ แค่หนึ่งหน้านะคะ อ่ะแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ ข้อที่ 4 ก็บอกว่า listen and write the numbers นะคะ listen ก็คือการฟัง and write write ก็คือการเขียนนะคะ the numbers number ก็คือตัวเลขนะคะ ให้เราฟัง แล้วก็เขียนตัวเลขมาให้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่น number one ครูบอกว่า number one nose number one nose แสดงว่าหนูต้องใส่เลขหนึ่งที่รูปอะไร nose nose ก็คือจมูกใช่ไหมคะ คุณครูสอนไปแล้วนะคำศัพท์เมื่อกี้ nose ก็คือจมูกนะคะ ดังนั้นครูบอกว่า number one nose หนูเขียนเติมเลขหนึ่งที่จมูกนั่นเองอันนี้คือเขาทำมาให้แล้วเนาะในนั้นนะคะ ในใบฝึกหัดเขาทำให้แล้วดังนั้นต่อไป อันนี้ครูเอาจริงแล้วนะครูไม่ยกตัวอย่างแล้วนะ ต่อไป number two number two ear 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 อะไรเอ่ย number two ear Number three หนูต้องฟังในนี้นะ ไปจินตนาการเองไม่ได้นะลูก หนูต้องฟังคุณครูนะคะ คลิปนี้นะคะ Number three number three number three mouth mouth Number four number four eye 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 ต่อไป number five number five face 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 คืออะไรเอ่ย face Face ก็คืออะไร Number six, number six, hair, hair, hair. Number seven, number seven, arm, arm. Number eight, leg, leg. Number nine, number nine, hand, hand. And number 10, number 10, toes, toes. โอเค ถ้าไม่ทันย้อนไปฟังได้นะคะต่อไป number five ข้อที่ 5 นะคะ เขาบอกว่า listen and color นะคะ listen and color ก็คือให้เราฟังแล้วก็ระบายสีมาให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ฟังอีกแล้วฟังเป็นประโยค เมื่อกี้ฟังเป็นคำเป็นตัวเลข แต่อันนี้จะให้ฟังเป็นประโยค แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีตามที่คุณครูพูดประโยคไปนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งอ่ะ She's got brown hair. She's got รูปนี้นะ She's got brown hair and blue eyes. Brown hair and blue eyes นะคะ She's got brown hair and blue eyes นะคะต่อไป number two เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ He's got black hair and brown eyes. He's got black hair and brown eyes. ผมสีอะไร ตาสีอะไรนะคะ Black hair and brown eyes นะคะอ๋อครูก็กลัวจะลืมเหมือนกันต้องจดไว้ Number three ผู้หญิงคนนี้นะคะ Number three นะคะ She's girl hair, girl hair. Girl สีอะไร Girl สีอะไรเมื่อกี้ครูไม่ได้สอนในนั้นนะคะ แต่ให้ไปหามาว่า girl สีอะไร Girl hair and green eyes.
She's got gold hair and green eyes นะคะต่อไป number four สุดท้ายนะคะ He's got blue hair. He's got blue hair and red eyes. Red eyes นะคะ He's got blue hair and red eyes นะคะคนนี้จะแปลกนิดนึงนะคะ มีผมสีอะไร Blue hair, red eyes นะคะ red สีอะไรโอเค ในส่วนของวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ แบบฝึกหัดอันนี้ต้องมาฟังใน YouTube นะคะ ไม่สามารถทำเองได้ เพราะว่าเขาบอกว่าให้ listen ให้ฟังใช่ไหมคะ ฟังจากคุณครูนั่นเอง ถ้าเกิดว่าหนูทำเองแล้วหนูไม่ดู YouTube เนี่ย หนูจะฟังจากที่ไหนใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องมาดู YouTube ดูคลิปให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะมาทำนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ